ภาพหายาก ภาพรวมของโอเบลี่ หรือศาลอาญากลางอังกฤษในช่วงเหตุการณ์เดอะบลิต ซึ่งเป็นช่วงที่เมืองใหญ่ของอังกฤษถูกถล่มจากการทิ้งระเบิดของกองทัพเยอรมัน ภาพกลุ่มแม่ชีกำลังวางดอกไม้และพวงหรีด บนหลุมศพในสุสานทหารยุโรป ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ซึ่งสุสานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อฝังร่างผู้เสียชีวิตจากแนวรบด้านตะวันตก ภาพงาน Reichserntedankfest ในประเทศเยอรมันปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งพรรคนาซีใช้งานนี้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อสร้างความรู้สึกผูกพันกับประชาชน ภาพถ่ายพิธีวางศิลาฤกษ์ของโรงงานวอล์กสวาเกนใกล้เมืองวอล์กสเบิร์ก ประเทศเยอรมัน เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นโดยพรรคนาซี ภาพศาลาโซเวียตที่ประดับด้วยประติมากรรม กรรมกรและชาวนา ในงานปารีสเวิลด์แฟร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด